คุ้ม
เนาะ
เพิ่นห้องกินนะ
กินโลด
คุ้ม
กิน
มาเด้อ พ่อเฮาเฮ็ดให้กินได้มื้อนี้
มา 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 มาพ่อ ไข่แตกไงลูก
ไข่ดิบเด้ลูก มันแม่นไข่สุกได้นะ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุง
เอ้ยลุง
FC ทุกๆ ท่าน
กินบ่ ไผสิกินนะ
คุ้มกินบ่
บ่กินข้าว
ฮะ มีไผกินได้จ้ะ ป้าไม่ได้เจ้าผู้เดียวเลย
อ่ะ หมดเลย
เออ ไวเนาะ
มันก็คือแก๊สนั่นแหละ
เออ คักแน่เนาะ เออ ว่าจะคืออ่อนพอจะเป็นแท้มัน
เป็นจั่งใดมื้อนี้ หึ
ก็แบบนี้ซุมื้อเนาะ
หึ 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 หึ
ก็แบบนี้ซุมื้อ
สบายดีพี่น้องเอ้ย กินในนี่ก่อน
ผู้เดียวเพิ่นนะ
กินผู้เดียว
หมู่กินข้าวบ่แหละ
เออ เป็นหยัง เดี๋ยวกิน
โอ้ ต้มลูกชิ้นให้ลูกเลยค่ะ
มีดเด้อ
ไม่ได้เอาขึ้นมาให้
โอ้ แข็งอีหลีเลย เอา
แซ่บแล้วลูกชิ้นนั่นน่ะไป
แป๊บนึง หามีดกันเด้อ มีดกันในวัดเด้อ เบิ่งลูกเด้อ
มาพี่ลูก มาพี่ เอามาพี่ มา มาให้แม่พี่มา เบิ่งให้แม่เบิ่งเลย แม่เบิ่งเลย โอ้ บ่วงงามแท้ บ่วงงามตักยัง บ่ไปใกล้ลูกเด้อ บ่ไปใกล้ บ่ไปใกล้ มาพี่ มาพี่ ไข่ดิบลูกหล่ะ ไข่ดิบ
เกิบมา เอาเกิบ
นั่งลง นั่งลง
เบิ่งพ่อถอด
ให้พ่อถอดเกิบให้ยันมื่นนะ
ถอดเนาะ ถอดอีก
ย่ามาไกลๆ ในร่มใช่หมออ่ะ พ่อจับลูกแม่แน่เวลาถอดเกิบนะ
นั่งลงมานี่
นั่งลงลูก นั่งลง
นั่งลง
นั่งลง พ่อเคาะให้นั่งนะ นั่งลูกหล่ะ นั่ง ไปเบิ่งอยู่ห่ะ คุ้มเมื่อยบ่ ถามคุ้มอยู่ห่ะ ใกล้หม้อไอ้ลูก มันสิแตก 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 บ่เอา
เป็นก้อน
แง่มีแต่ขี้ฝุ่น มีหยัง มีหยัง อ๋อ สมบัติพ่อบุญบ่ สมบัติพ่อบุญพกพา
พานบ่มาบ่ มีคนบ่ กินใช่
โอ้ย เราเวียงใส่กิน
นี่เลย เอาละ
อื่นผุนมือกิน ต้มหลายไปกันบ่ได้กินน้ำในกันอิ่มนี่นะ กินผัดซีอิ๊วมันมากันซื้อมาแต่เซเว่นกันสิมา เออ เออ ไปหาคุ้มบ่ ไปหาคุ้มพุ้นเด้อ หาคุ้มพุ้นเด้อ
เอ้า
มึงแน่ขี้พุ่นนะถึกมานอนนะ
เอามาอย่างนี้นะ ฮะ บ่ เอามาอย่าง
ต้มเส้น
โอ้ตะพอบุตร
มีเท่านี้นะเป็นหมู น้อยๆ
แล้วครั้งแรกแล้วว่าสิต้มมาม่าพี่น้องเนาะ
กับลูกชิ้น
ต้มมาม่าใส่หมูเลย
ต้มมาม่า
แต่ป้าจ่อยกินข้าวแล้วมื้อนี้ก็เลยบ่คิดอยาก
เออสิกินให้เบิ่ง
อย่ามาลูกอย่ามาอย่ามาแนมมึงเนี่ยหาลูกฮะ
ให้ลูกไหม
เออจิยังได้เอาติ ชวนกินยังบ่กินเลย อย่าไปลูกหล่ะอย่าไป งามแท้อีหล่ามาใช่ มาแต่บุญบ่ก็กิบก็ได้เขาย่านเป็นแถว เอ้ยเอื่อยวะย่านเด้วะ เอื่อยวะ ไปหาคุ้มมาให้คุ้มไป ให้คุ้มมาออกให้ไปกิบไปไป ไปคุ้มมาลูกไปสายเสียบแบตนี่ของคุ้มไม่นี่ ไปคุ้มไป ไปคุ้มเลย นั่งลงนั่งลงแม่สิเอาให้นี่สิเอาลูกชิ้นให้นี่นั่งลง
อืม
เอามากินเอามา
แซ่บดี
เอามากินนะ
น้อยบ่ใช่ไหม
มากินภายในห้องนะกูลงหันใจออกไป
อืม
แซ่บแซ่บอยู่
อืม
เอาลงมา เบิ่งหน่อยสิ ยืนบังกล้องแม่นะนั่งลง
อืม
เอาลูกละ เอาพี่ยามาพี่
เอา กินสุกี้พี่น้องไงบ่ได้แม่นสุกี้เนาะลูกชิ้นครับเฉียด กับหมู
เอาตู้ตีพอไหม อย่าไปลูกจีนะ เออ ไปซะเออ เย็นนะบ่ลูกเย็นนะบ่ แล้วบ่ฮ้อนเด้บ่ได้ เอาเสียบ เด้โต๊ะลูกน่ะโต๊ะกอไก่ลูกฮะ เอาบ่ลูกเอาโต๊ะบ่ เอาไงของกล้องแม่นี่จ้ะ ถึงบท
อืม กินแค่นี้ก็อร่อย
เสียบอยู่เดี๋ยวว่าเคยกินข้าวแล้ว มันรู้สึก
เชื่อจะกินกับลูกน้อย แต่ คิดว่ากี่ว่าสิใช้ต้มมาม่าไปซื้อของลูกเสือ เนาะ แซ่บเสียได้ ฮะ
คุ้ม มันห้องกินนะ
กินรอด
กุ้มกุ้ม สาวคุ้ม ต้องขีดมาขีดถูกกับเป็น
กัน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  อืม
ตุ้มตุ้มติลูก
อืม
ลูกจะบุญกินไม่ถูก
อืม
เอาใส่น้ำบ่ลูก
อืม
มันจังบ่แล้วเอาใส่น้ำบ่
เอาน้ำบ่
จังบ่นะ
มา
เอาน้ำใส่ปลาใส่น้ำ
น้ำเอา เอาอีกบ่
ใส่ แซ่บเสยเนาะพอบุญเห็ดนี่เนาะแม่จ่อยเห็ดนี่บ่แซ่บบ่กิน เอากินมัน
อืม
โอ้ยลูกอะ
ต้ม
เจ้าเนาะ
ต้มผัก ใส่วุ้นเส้น
แซ่บอยู่ เบิ่งให้กินหยังซิ
อืม อืม ครับบ่
อร่อย
เอามา อืม
อร่อย
แซ่บบ่วะ แซ่บเนาะ เก่งเก่งเก่ง
กินลูกละ ข้าวเอาบ่กิน
อืม เก่ง
แซ่บแท้พอเห็ด น่ากินใกล้กันเนี่ย
อืม
ใกล้กันมันถึงแซ่บ
อืม
กิน
กินดีๆลูก
จีโดจักใส่โด
อืม
แซ่บเชยอีกละ
อืม อืมคีบคีบลูก คีบ กินบะหมี่กินบะหมี่
แซ่บแท้พอเฮ็ดกับข้าวนี่
อืม
หมูคักอีหลีนี่เนาะสดอีหลี งามเนาะ
อืม
เบิ่งก่อนนะ เบิ่งแม่เฮ็ดนะ บ่ได้ซื้อไม้ คีบทูยางเนาะมาให้ลูก
อืม
ตัวที่มันติดกันนี่แหละ พี่โด
เอาป่ะ อืม
ถึงหนึ่งข้างคอถึงหนึ่งน้ำปลา
อืม
แซ่บบ่
ได้ป่ะกินแล้วบ่ลูกกินบ่กินบ่
คีบบ่
อืม
พอคีบมาแล้วพอพักนะ
อืม
มันจะกินผัก
มันห่อนเนาะ
เดี๋ยวจับแล้วลูกทำให้
อืม ต้มผัก น้ำลายครับ
ไปหาแม่คิดเนาะคิดกินบ่
แล้วช่วงมาเดี๋ยวเราจะชอบ
มาเลยมาพร้อมกันนะ กินกุ้งไก่คัดกันพายอ่ะลอง ออกมาข้างหลังไม่ถูกที่เนาะ
นั่งดินเขาไปเฉย
เอาจะให้ลูกหลานของพ่อด้วย
ไปนะลูกอ่ะโอเค โอ้โอ้โอ้ได้ยินดิ อืม อืม อืม
ให้แม่ดู กินหมอผัก
อืม
พักสตาร์หายกินแหละ
บอก
ทำมาปวดขาก็เงาวะ
อืม
เอาผัก
มันแซ่บอยู่น้ำจิ้ม พันท่าเนาะ
มือใหม่เอากันสิต้มกินคืออยากกินรูปแบบนี้ แต่เขาเห็ด เขาหน่อยนี่เห็ดมีแต่จุ่มจี้จุ่มจี้เนาะ
มือเห็ดกินได้
มันเศร้านะ มืออื่นบ่มาเขาก็อย่าเด้อกันมีพานมาเด้อ
มาช้า
ไปเอาเพื่อนปูนห่อนึงกับปันในเด้ เดือจำสิเดือมืออื่น อยู่อุ่นหมดเด้ แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก
แซ่บแท้พ่อบุญเห็ดนี่เนาะ แม่จ่อยเห็ดนะ
ก็กินลูกชิ้น ยำให้นั่นกันเด้อ <laughs> ลุกกันเลย สิไปหยอกงูได้บัดนี้
อิ่มแล้ว
กินบ่
เมื่อว่าสิต้มกินกับแม่หัว
อืม
โทษไหนบ่ติดห้องไหนบ่คานบ่
ไม่ใช่ค่ะ
เออคุณหรอก
เดี๋ยวพาให้ไหน พาให้ไหนเยี่ยม
น้ำก็หลายไม่ใช้ไป น้ำหน่อยๆไปอยู่
ข้าวกูต้มมันก็อีกหรอ ข้าวก็จะ
อืม อืม
มันกินไหมอ่ะ เอาของใหญ่อะ
กินแล้ว อืม ก็
ที่มันบ่เคยกินนะ อย่างนี้ก็มีแต่ไข่ ที่มันมักมันมีแต่เส้น เส้นกับวุ้นเส้นเปียกเฮ้อ
กินเถอะ หนังปลาบ่
เฮ้ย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  เอ๊ะบ่ยังเฮ็ด ลูกก็ได้ลูกก็ได้ ลูกสาวเดียวนี่ เฮ้ยเฮ้ย บ่กี่ได้ก็ให้ให้ยินคดเขา เราคนงามงาม
รู้จักไหมล่ะ รู้จักไหม
งามบ่ไผงามลูกไผงาม ไผงามอีหล่าบ่ หล่าบ่
เฮ้ย
หล่าบ่ดื้อไผ ผ้าบ่งามน่ะ สบายดีก่อนลูกอ่ะอ๋อลูกอ่ะถืออิ่มได้ อิ่มแล้วไม่หายปลาได้จ้ะ
เอาอิ่มแล้ว พอแล้ว
เออกินเลย
นี่พอแล้ว
อร่อยจังเลยถามว่าอยู่ โอ้ อร่อยจังเลย บางแม่จะเอาหาจิเจียน
เป็นจุกกี้จ้ะ
ได้สั่งอยากได้แค่กิบนี่ค่ะวะย่านเด้ แต่เพิ่นกินน้ำเพิ่นโบย่าน ของแท้ย่านนี่เนาะของปลอมมันไม่ได้อยากได้ บ่จับดูมันสิแสบ แสบมือแท้ ลองคิด ไม่ใช่ คิด
มันจะหมูสามชั้นหมูสไลด์
นี่เลย
น้ำตก
ลูก
ชิ้นเจชิ้น ให้เค็ม
แซ่บไหม
กิน ทำท่า แซ่บเลย
แซ่บอร่อย ห้องปลาลุงกินนะลูก มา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  มาเด้อมากินน้ำด่าเด้อปลาลุง
กิน
มาเด้อ พอเฮ็ดให้กินไหนมื้อนี้
อุ้ย กินเจ๊ๆล่ะ
เอาเก็บกินเตือนลูกไม่ได้กิน คอยกัดคำหน่อยนะลูกค่อยสิกัดคำใหญ่ไป มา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 เฮ็ดได้มามามาน่ะ เอาบ่วงมาไหมลูกเอามาบ่วงแม่บ่วงนะ อย่าไปมันนอนน่ะสาวเลยลูก อย่าไปค่ายใช่มานอนพาเด้อพาให้ได้ด้วย คุมให้ได้
กินบ่
ไม่กันมากิน สองคำเลย
อิ่ม
ไม่พ่อพี่บ่วงนะเอามาไว้พี่ลูก เอ๊ะอย่าปิดกล้องแม่ได้ ดูจ้าได้ปะ
ดูจ้าดูจ้า
มันเป็นมือกล้องแม่ ดูดู
ดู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  มามา ไปอวยให้
คนอวยให้ มันเป็นมือกล้องให้ อย่าปิดของแม่ได้ลูก ทูจ้า ทูจ้า หนึ่งสองสามทูจ้า บ่
เห็นบ่
เห็นบ่แม่ก็พอเห็นอยู่บ่
เห็นบ่เห็นบ่
เสียงไหนป้า
เด้อเด้อเด้อ
กูแต่เราจะกระดี่ได้กู
กู
เอามาแม่กล้องแม่นะลูก เอากับหันมาหาแม่นะแม่แม่สิสบายดีนี่
หันมาหาแม่ไหมหันแม่ก็พอไหม
หันมาหาแม่ก็พ่อพี่ด้วย
มาไว้
สิสบายดีนี่สบายดีหันมาลูกหันมาหันมาแม่
เฮ้ยผมเห็นลูกมาเลย จำได้ไหม
เห็นบ่เห็นแม่ยังเห็นแม่ยังสบายดี
เห็นบ่เห็นบ่
สบายดีเห็นนะบ่เห็นบ่เห็นพ่อยังเห็นพ่อ
มาหาพ่อเลย
ไว้มาหาพ่อพี่ลูกไว้มาหาพ่อพี่ ไว้มาไว้มาลูกไว้มา สบายดีเอ้ามันบ่เห็นอีหยังเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
สบายดีแน่
ไปไป
สบายดีแน่
ไว้กับเพื่อนแบบไว้ไหม
ไว้มาหาแม่พี่ไว้มาหาแม่พี่สบายดี แม่ที่สบายดีโอ้ยพ่อเอ้ยกูเห็นอยู่บ่พ่อนะ
ไว้ไว้ขึ้นไว้ไว้ขึ้น
มือกล่องไงเจ้าแม่นว่าผู้
เฮ้ย
เนาะ
เฮ้ย
ผู้มือกล่องอะไรผู้
เห็นพ่อแล้วค่ะ
อ่านสบายดี ลูกก่อยเป็นมือกล้องพี่น้องเอ้ยจัดว่า หายใจสบายดีบาทนี่ บอกเลยจะลูกไปสบายดีลูกบอกแม่สบายดีได้ป่ะนี่ อิ่มได้ปะ
อิ่มแล้ว
แม่ให้มาก็ได้นะมัน อิ่มพออิ่มเลย
อิ่มแล้วลูก
พออิ่มแล้ว
เอา พออิ่มอ่ะ พอกินเก็บ พอเก็บหมดแล้ว
พอเจ้าขึ้นมาเจ้าเอาถุงมาให้ก่อนเลยก่อนสีใส่นี่เด้อ นี่ใช้ช่องพิษด้วยแล้ว
ບໍ່ໄດ້ເປື້ອນອີກນະ.
ບໍ່ໄດ້ເປື້ອນຕິ.
ສະບາຍ.
ຄັກເນາະ.
ພົກໄປຕົ້ມມາມ່າຢູ່ອັນຫ້ອງພີ່ນ້ອງ.
ຢູ່ປ່າຢູ່ດົງກໍສະບາຍນີ້ນະເນາະ. ນັ້ນລະເພື່ອເຮົາຊິຫາພື້ນມານັ້ນນະ.
ປ໋ອງໜຶ່ງ.
ເອົາໝໍ້ໃສ່ບາດນີ້.
ໝໍ້ຢູ່ໃນກະເປົາໃນຊື້ແລ້ວ ຕົ້ມກິນຫຼາຍເທື່ອແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຮຽບຮ້ອຍ.
ປະໃຫ້ຕົວເອງຫິວໂຫດໄປຊັກ. ເຈົ້າຂຶ້ນມາຈະເອົາຖົງມາໃຫ້ຂ້ອຍເດີ້. ເກັບລົງໃຫ້ເດີ້ ຕົວມັນເບິດ. ແດ່ນີ້ ແດ່ນີ້ ເອົາ ມາສະບາຍດີ ບາດນີ້ມາສະບາຍດີ. ອຸ້ຍ ງາມແທ້ນີ້. ເອົ້າ ແມ່ຍັງ ອຸ້ຍ ຢ້ານເດ້. ຢູ່ຈະຈັບມັນ ເອົາມາໂທລະສັບປ້ານະ ແມ່ຢ້ານຫຼຸດມື. ອຸ້ຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ບໍ່ ແມ່ກັນຕໍ່ແລ້ວຫາ ມາພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້. ເອີ ມັນແມ່ ມາຫາແມ່ພີ້. ມັນຄົບລູກນະຮະ ມັນຄົບລູກເດ້.
ເອົາ ກິນລະ ໄຂ່ໄປໄວ້ກໍຮະ. ທຸຈ້າ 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 ໄຫ
ທຸຕາ ເຫັນອັນນັ້ນ ສອນພໍ່ບຸນນຸ ທຸຕາ ສອນພໍ່ລູກ ທຸຈ້າ ທຸຈ້າ.
ໄຫ ກ້ອງ ກ້ອງ. ເອົາ ຈະລົງໄປຫຼິ້ນ ເອົາ ລົງໄປຈັບ.
ຈັບຍັງນະ?
ຈະເອົາໃຫ້ຜົມ.
ໂອ້ ໄປຢຽບມັນນອນນະສາວ. <laughs> ຢາກມີໝູ່ດິນເດ້.
ເອີ ມາອາບນ້ຳນອນໄປລູກປະ.
ອາບເລີຍ ຊິອາບເລື້ອຍແທ້ ອາບໄປສອງສາມເທື່ອແລ້ວມື້ນີ້ນັ້ນ. ອາບນ້ຳນັ້ນ ອາບເລື້ອຍແລ້ວ ພໍແລ້ວມື້ນີ້ນະ.
ອາບນ້ຳດິ.
ເອີ ລ້າງກະຕົນກະໂຕແລ້ວ ພໍມັນຮ້ອນເລີຍ ເຫື່ອໜຽວແລ້ວ ເພິ່ນເອີແຫຼະ ອາບນ້ຳໃຫ້ເລີຍຊິເດ້ ສອງເທື່ອສາມເທື່ອແລ້ວມື້ນີ້ນະ. ຈັກວ່າຈັກຊຸດແລ້ວນີ້ນະ. ປຽກ ກິນນ້ຳປຽກແລ້ວກໍປ່ຽນ ອາບນ້ຳ. ເອົາ ຫິ້ວກະຕ່າງາມຢູ່ ບັດນີ້ຫິ້ວກະຕ່າງາມ ດອກແດກດອກແດກໃຫ້ແມ່ເບິ່ງແດ່. ຢ້ານ ແມ່ຢ້ານ. ເຮີ້ຍ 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 ເຕັ້ນ ເຕັ້ນໃຫ້ເບິ່ງແດ່ ເຕັ້ນໃຫ້ເບິ່ງແດ່. ຕະຕິງຕິງ ຕະຕິງຕິງຕິງ ຕະຕິງຕິງ ຕະໜ້ອຍໆ ຕະໜ້ອຍໆ ໜ້ອຍໆ ນະ ໜ້ອຍໆ ກາບ ກາບ ເຮັດໄດ້ລູກ.
โอเค ถ้าแม่จ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี ธุจ้าลูกหล่า ธุจ้า ธุจ้า โอ้ย ขี้ไคคอคือดำแท้บัดนี้
น้ำไปยังนะ
นี่นะ น้ำลูกนะ
เอาไหม ไปเอาแม่ไป
ใช้น้ำลูกคือมีอยู่เมื่อกี้ กระตุกอยู่ใส่เลย